ไปแล้วนะ
เออ ไหนไปอีกลูกอ่ะ
นี่นี่อยู่ฝั่งนี้เห็นอยู่เห็นอยู่เนี่ย
นี่ไง
เนี่ยเต็มเลย
นี่เอาหน่อยลูกเอาจับเอาแดง
นั่นลูกนึงอยู่กอนั้นน่ะนั่นน่ะกอตรงกลางอ่ะลูกแดงอ่ะน่ะนี่นี่นะชัยครับ
จิ๋วเดียวเนี่ยนะอ่ะหนูจับ
ใช่นี่กลางกงกลางนี่จิ๋วนึงเห็นไหมนี่ นี่กอนี้นั่นน่ะแม่นั่นน่ะกอนั้นน่ะ ไม่ไม่เลยขึ้นไปอีกหน่อยนึง
อุ้ยนี่นี่แม่เจอแล้วแม่เจอแล้วอุ้ยแต่มันจะเน่าแล้ว
นั่นอยู่ข้างบนกำลังพอดีอ่ะกอขึ้นข้างบนอ่ะ
นี่ชัยว้า
นั่นแหละ มันซ่อนอยู่
ได้กี่ลูกแล้วเพียบเลย อันนี้สวยสุดละอุ้ยมันจะซ่อนอยู่เหมือนสมบัตินะควีนมันขุมสมบัตินะลูก อุ้ยจริง ๆ แถวนู้นเพียบเลยอ่ะ
ข้าม
เดี๋ยวเราค่อยอ้อมไป
ข้ามไม่ได้
อุ้ยข้ามไม่ได้เอากดหยุดเลยกัน
อ่ะ